กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จากพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายไปทวดรุ่นหลานรุ่นบางระจันเขตเมืองแดนอะไรไม่รู้ ก็วันนี้นะครับก็จะมา เออเดี๋ยวบองบ้าชอบตึงนะ บองบ้าชอบตึงไอ้ที่พี่ครับ รีวิวรหัส Free Fire ใครไม่รู้นะก็ชื่ออะไรล่ะ อุ้ยวรกมลหรืออุ้ยบวนกมลกันแน่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์มาไอ้นี่นะครับ ก็เลยกดไลค์ไปทีหนึ่งนะครับ ก็ ดีมากเยี่ยมมากเลยเยี่ยมเลยเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่นแหละ เออ วันนี้ก็จะมาบ้องบาชอบตึงนั่นแหละก็เช่นเคยก็แค่มารีวิวรหัสก็ นะครับ ตอนแรกก็ ถ้าเต้นถ้าเต้น ถ้าเต้นก็ไม่มีเยอะหรอกครับ ถ้าเต้น มีหน่อยนะก็ไม่มีเยอะหรอกก็ไม่กี่ท่าเอง ครับก็ประมาณห้าท่า ห้าหกท่าหรือห้าท่า ประมาณห้าท่าอะไรแหละนะครับ ห้าท่านะครับ ประมาณห้าท่านะครับห้าท่าเออห้าท่า ห้าท่าห้าท่าห้าท่าเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอเถอะพอเถอะ วันนี้ผมก็มานั่งพากย์เอานะครับก็ ไม่ได้พูดในคลิปแบบจริงจัง ผมก็เลยบอกว่า ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ จะบ้าตายกับโควิด ผมไม่มีผลกระทบหรอกครับ ผมยังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนแรกก็มาที่ skin ปืนกันเลยนะครับคลังอาวุธไปกดไปคอลเลกชันไม่อาวุธเนี่ยแหละคลังอาวุธ ก็แรกก็มี เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ skin สีม่วง skin เป็นตุนนะครับไม่ถาวรนะครับ ก็พวก เอ อาร์ นะครับ ปืน เอ อาร์ นะครับ เออ เอ็ม โฟร์ นะครับ ต่อไปก็มีสอง skin เอ เค ครับ เอ เค ก็ถาวร ยังไม่มีไม่มีอันนี้ก็มีหลาย skin อยู่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่สี่ เออแล้วผมก็ปลาฉลามไม่มีอะไรมากแล้ว ก็มีแค่ เอส เค เอส ก็อันนี้ก็จากกิจกรรม จากอะไรไม่รู้แล้วมันมันจะจะเป็นมัน เอส เอ็ม จี นะครับ ก็คือมาจากแจกแจก แจกแจกเออแจกแจกแจกเออนั่นแหละแจก โอ้ยจะอะไรกันนักกันหนาวะ แค่แจกแจกเนาะแจกมันก็แจกจากนั้นก็มีแต่แจกกับไอ้นี่นะครับ อย่างเช่นซองซองยาวนะ เออสเปซสเปซถาวรเปล่าวะ ที่สเปซถาวรอ่ะอันนี้ไม่รู้แจกหรือกิจกรรมว่า บางไอ้ที่ผมมี skin ปืนได้อะบาง ก็ สุ่มได้นะแต่สุ่มได้ก็ไม่เกินห้าหรอกห้า skin หรอก ก็ว่าสุ่มได้ก็ เอออันนี้คือตามหลาสุ่มได้ที่ สุ่มได้ที่เออเนี่ย สุ่มได้ถาวรเนี่ยก็ มีไม่เยอะหรอกนะก็ไม่เกิน ไม่เกินหกอะ ประมาณห้า เออนะครับระเบิด ไม่เกินห้านะครับ ก็ระเบิดนะครับ ไม่มีอะไรเยอะมากครับ ไม่มีอะไรเยอะมากนะถ้าเต้น skin กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋าก็มีแต่แจกกับ จากกิจกรรม นะครับวันนี้ก็จากกิจกรรมเหมือนกันเขาว่าผมเป็นสายฟรีมันก็ของแต่ละชนิดมันก็มีจากกิจกรรมกับซื้อ แต่ว่าซื้อด้วยเพชรเนี่ยก็ไม่เยอะหรอกครับซื้อไม่เกินสามพันด้วยซ้ำอ่ะ ในรหัสเนี่ยซื้อด้วยเพชรก็ไม่เยอะแต่ว่าเพชรก็ไม่เติมหรอกเพชรก็ เพชรทีนี่ก็ ไม่เกินยี่สิบอ่ะ เอออย่างเช่นรองเท้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวขอไอ้นี่ก็ล่มล่ม ล่มอันนี้ก็ season heroic ปัจจุบันเนี่ย heroic เนี่ยอันนี้ก็วิ่งสู้ฟัดอ่ะเออวิ่งสู้ฟัดเจอหลงเปล่าไม่รู้เสือหลงอ่ะเสือหลงอ่ะเออเกี่ยวกับเสือหลงอ่ะวิ่งสู้ฟัดอ่ะยังไงก็เสือหลงอ่ะ เออก็ดูมาเยอะนะก็ดูเอา นี่ก็จากกิจกรรมกับแจกแจกกิจกรรมเออนี่ก็แจกแจกแจกเหมือนกัน แจกมาเลยเดี๋ยวข้างหน้าก็จะรีวิวดีเพื่อนตังกับ ไอ้ Pong โสนนะเออ ผมมีหลายไอดีก็ดูเอานะ นี่ก็คู่หูนะคู่หูก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้นะเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะให้สลับเหรอ เข้าใหม่ดิ skin สลับน่ากดว่ะเอ้าไม่มีนะวะ โทษทีโทษทีผมไม่เก่งนะผมไม่ค่อยเล่นเป็น พูดง่ายคือเล่นเป็นแต่ไม่ค่อยรู้กับ พวกคู่หูอะไรพวกเนี้ยขี้เกียจอ่านนะ ส่วน แฟชั่นนะแฟชั่นก็ไม่มีเยอะการแต่งตัวนี่ก็ เป็นทรงผมที่ผมได้จากผลึกคิดตันนะทรงผมสีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยก็เป็นเซตแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เซตเหมือนกันเอออันนี้ก็มันแจกสุ่มได้แจกบ้างซื้อบ้างซื้อด้วยโทเค็น เออโทเค็นสีแดงอะบัตรสีแดงอะโทเค็นอะไรวะโทเค็น เอฟ เอฟ เออ เอฟ เอฟ รู้แต่ เอฟ เอฟ อันนี้ก็ เอฟ เอฟ เออมันก็ซื้ออันนี้ก็เออแจกแจกจากจีกับจำอันนี้ก็กล่องอะไรไม่รู้กล่องจากที่ก้อนสูง แต่กางเกงนะกางเกงกางเกงก็เป็น เออเสื้อนี่วะ โทษทีโทษที เออเออนี่กางเกงกางเกงรองเท้าเออให้ดูแบบรวดเร็วนะแล้วเนี่ยอันนี้ซื้อสิบเก้าเพชรนะ อันนี้ซื้อสิบเก้าเพชรแค่คู่เดียว สิบเก้าเพชรก็ดูเอาแพงแค่ไหนก็พี่เติมอะครับไม่ได้เติมหรอกเก็บเอาเก็บมาตั้งปีละ จะว่าตายเจ็บชีวิต มาเรามาดูของการ ตัวละคร ตัวละครนี้ก็ถาวรนะถาวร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  ถาวรนะถาวรอันนี้ไม่ไม่ถาวรถาไม่ถาวรไม่ถาวรถาวรถาวร ถาวรถาวรถาวรที่เหลือก็ไม่ถาวรนะเราแจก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 ไปเลยเออแจก มันแจกสายฟรีก็ควรดูเอาไว้ ผมดูผมเป็นตัวอย่าง ก็ซื้อบ้างซื้อก็ไม่กี่เพชรสิ ไม่มีใครซื้ออย่างนี้ก็ ประวัติประวัติเรื่องร้ายไม่เคยมีแต่เรื่องดีก็ไม่เคยทำใช่ปะวะไม่ใช่ดิเพื่อนตายไม่ใช่นะจำไม่ได้มันมีหลายไอดีนะผมก็เล่นมาหลายไอดีแล้วมันต้อง อะไรบ้างผ่านมาหมดแล้ว ก็ยังไม่หมดหรอกนะก็ผ่านไม่หมดหรอก ทำเป็นเก่งดิโอ้ไม่ไหวเลย Pong นะโอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นั่นก็ดูเอาดูไปตราตราสมองอันเก่าอันเก่าแล้วก็อันเก่าอันเก่าเกี่ยวเรื่องอะไรเนี่ยแล้วไม่ไหวมันก็นี่ดูเอาคู่โซโล่ทีม คู่ทีมโหมดอะไรอัตราการยิงหัวก็ประมาณเนี้ยยิงหัวก็ประมาณเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่วะมองไม่เห็นมองไม่ชัดก็ ดูเอาเองกัน ใช้แว่นขยายซูมก็ได้ก็ประมาณเนี้ย แว่นขยายซูมอันนี้ก็บางก็เล่นโซโล่นะโซโล่อันนี้ก็เพื่อนตังกับเพื่อนตังอันนี้ก็ทีมเป็นสี่สี่อันนี้สี่สี่ทีม โซโล่โซโล่ นี่ก็ทีมสี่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  อันนี้เพื่อนตังแรงแรงเพื่อนตังซีมสี่สี่เพื่อนตัง เพื่อนตังเพื่อนตังเออนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะหรอกก็ดูเอาไว้ รีวิวอะไรอีกวะอ๋อนี่เนี่ย ฉายาเออก็ประมาณเนี้ยก็ เรื่องอะไรไม่เคยมีแต่เรื่องนี้ก็ไม่เคยทำนะ คติประจำใจเป็นไหมเออนี่ก็ อะไรไม่รู้ มาแล้วก็แรงเนาะแรงแรง แรงก็เออฮีโรอีกนี่ซีซีฮีโรอีกอยู่อันดับที่ห้า ที่หนึ่งเก่งเก่งมากเก่งเก่งเก่งจริงมีฮีโรอีกเก่งจริง โอเคเก่งเท่านั้นเพื่อน เออนี่ก็ออฟไลน์อยู่นะ ไม่ เออไม่เพื่อนกูแต่งงาน เออ กับเพื่อนของคุณ งานนี้ก็อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรหรอกก็แค่นี้แหละเพื่อน ก็ออนไลน์เพื่อนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างอันนี้ก็เพื่อนตังนะเดี๋ยวไอดีเดี๋ยวพัฒนาจะรีวิวนะเพื่อนตังนะ เพื่อนเพื่อนตังโอ้ก็ดูเอาได้ไม่เอาเดี๋ยวเอาไว้ ข้างหน้าดีกว่า ให้ดูตอนนี้เดี๋ยวมันไม่เสียว มาก็ดูเอานะ เพื่อนไม่มีมีไม่เยอะหรอกอันนี้ป่าแบงค์อะไรบ้าง เออ นี่ก็อะไร อะไรวะเนี่ย ยู เอฟ โอ ปะใช่ปะ ยู เอฟ โอ แต่ไม่ใช่ของจริงหรอกก็ซ้ำส่งไปแล้วนะ ดูเอานะก็โคตรเกินนะไอ้ Pong โซนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไอดีไอดีเออเดี๋ยวข้างหน้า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 ต่อจากเพื่อนตังนั่นแหละ ก็นี่อันนี้อะไรวะตัวอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก นี่ N N นะ N N ไม่กล้าพูดเออไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรจะพูดไม่ อะไรวะ มองไม่ชัดเลยเดี๋ยวดูใหม่ นะเดี๋ยวให้ดูประวัติเลย นี่อะไรวะ อยู่เดมอนหนึ่ง ฉีจะดับ เดมอนหนึ่งแคน เอ็น ไอ ซี อี ก็ดูได้นะ ดูได้ดูได้ไอมี เออดูได้ก็ดูประวัติไปซะ แต่ ไม่มีอะไรจะพูดเออพิมพ์ก็ได้นะ ไม่พูดพิมพ์ก็ได้ ต่อไปก็ตากันยิงหัวก็ ยี่สิบสามจุดสองสองก็ถือว่าเทพนะครับ ถือว่าเทพอยู่ถือว่า ผ่านมาขนาดนี้แล้วเออเก่งอยู่ นี่ เอส เค Visa ใครไม่รู้นะแต่เทพฮีโรอีกเหมือนกับในที่หนึ่งเลย ท่านฮานาจิบ้างท่านฮานาจิพวกฮิโมจิใครวะ อาร์ พี อี บ่เกี่ยววะนี่จากเฟซนะเฟซเฟซ ไม่ดูไม่ได้ดู ให้ดูแป๊บเดียว นี่ใครวะเนี่ยเออก็ เค เอฟ ก็มีแค่นี้นะสีเขียวสีเขียวเนี่ย สีเขียวนะสีเขียว อืม อ่าต่อไปก็อะไรอีกวะนี่แคนแคนใช่ไหมแคน แคนแคนกังฟูนะเข้าได้ใกล้เวลสองแล้วเข้าได้ก็มีคนไม่เยอะหรอกไม่เกินสิบคน อืมประมาณเนี้ยต่อยลมเป็นนะ ก็มีประมาณเนี้ยก็มีแต่พวกผมทั้งนั้นอ่ะ ก็หัวหน้าแคนก็ท่าน มาบิชิกิเออชื่ออ่านอ่านไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็มีไอ้ Pong โสดทรงพลังก็มีทรงทรงพลังเพื่อนไหนเพื่อนตังพี่พี่โปรดเออ ก็มีเท่านี้แหละไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย เออประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอกครับก็ ประมาณเท่านี้นะเออแหลกแหลกแหลกอันนี้ถ่ายในโทรศัพท์เนี่ยไอดีโทรศัพท์เนี่ยเขาไม่มีนะ เออเนี่ยรีวิวดีกว่าเออ เพื่อนเออเพื่อนก็เท่านี้แหละครับ งั้น สำหรับ ยังอย่าพึ่งดีกว่าค่าค่าค่า อันนี้สำหรับคนที่ ลากหัวเป็นแล้วก็วางเป้าในการลากหัวเป็นนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูไปเลยไปกันเลย นะครับ ถ้าเกิดใครวางเป้าลากหัวไม่เป็นเดี๋ยวเขาก็จะบ่นอีกให้ดูแป๊บเดียวดูเยอะไม่ดี เนี่ย การลากก็ประมาณเนี้ยเออ อ่ะให้ดูลากหัวง่ายอยู่สำหรับคนวางเป้าเป็น มีแค่นี้แหละเออแค่นี้เออ พอแล้วพอแล้ว มาสำหรับ อืมไม่เอาเดี๋ยว งานเฟซเฟซใครวะ นี่ เออ เอ็น เอ็น เนี่ยก็เลเวลห้าสิบเจ็ดก็ถือว่าเทียมนะ วัวกระมุนเอออันนี้มอสพีปด เออ ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรเยอะแหละ ไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกนะ อืมอืมอืมเวลห้าสิบเจ็ด เล่นเยอะเล่นเยอะอันนี้เอ เอ อีเวลหกสิบสาม เค ที พี วี บอก เนี่ยเพื่อนก็ประมาณเนี้ยก็ดูเอา ก็ดูเอานะ อืมก็มีแค่นี้แหละ ทำอะไรอีกวะก็อืมประวัติประวัติก็มีประมาณเนี้ยก็รีวิวไปกว่า ช่างมันเถอะก็ประมาณเนี้ยให้หมุนโชว์อดัมอดัม หมุนโชว์หมุนโชว์เพื่อนก็มีแค่นี้นะ อะไรกิจกรรมไหมกิจกรรมไหม อืมไม่หรอก ถ้าเต้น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  รีวิวรหัส รีวิว รีวิวร้าน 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 อันนี้ก็อะไรไม่รู้อย่าไปกดเลยนะครับ ต่อไปก็กิจกรรมเออกิจกรรม ก็วันที่ สิบ พฤษภาถึงสิบหกพฤษภาไปถึงแจกแล้วก็ ต้องรับนะครับ รับเป็นสีทองนะครับ รับโชว์เลยนะ รับโชว์นะครับทุกคน ทุกคนครับรับโชว์ครับผมรับโชว์เลยนะครับทุกคน ทุกคนกับเพื่อนก็มีเยานี้รับช่วยโอ นะครับ เชียร์นี่ครับงั้นสำหรับคลิปนี้ เอาเลยดีกว่า สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือจะกดแชร์ก็ได้ โอเคนะโอเคนะโอเคนะจบคลิปเด้อจบคลิปจบคลิปครับ จบคลิป โอเคนะ จบคลิป โอเคนะ